ต้องเป็นคนแบบไหนประเภทไหนถึงขั้นถึงแบบแช่งคนอื่นสาวเนย
อืมแรงมากนะ
ล่าสุดเราเห็นแพรวพราวแสงทองออกมาโพสต์เฟซส่วนตัวก็คือเจอคนนี้มาคอมเมนต์แช่ง
ค่ะ
แช่งทั้งแพรวพราวทั้งป้าแจ๋ว
ทั้งป้าแจ๋ว
แล้วแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ก็โดนแช่งเหมือนกัน
โดนแช่งเหมือนกัน
ป้าจนเขาบอกไปรับยาเหอะป้า
ถึงโอ้
เออก็คือ มื้อวานเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่ว่ามันมีคนคนหนึ่งออกมาขอโทษ
มีคน ออกมาขอโทษ
ออกมาขอโทษแล้วแต่ก็เราก็คิดว่า จะซึมซับจะหยังแหน่บ่มันก็ยังมีคนที่ประเภทหนึ่งก็คือเกลียดมากเกลียดอะไรขนาดนั้น
เกลียดถึงขั้นแบบไม่อยากให้มีชีวิตอยู่
เออ ต้องแมนแช่งถึงกับแช่ง
ค่ะ
แล้วเราอยากถามหน่อยว่าแพรวพราวพี่แพรวเขาไปทำอะไรให้คุณ
ค่ะ จริง
เขาไปทำอะไรให้ครอบครัวคุณเดือดร้อนหรือเปล่าหรือว่าตัวคุณคุณถึงได้เกลียดเขาขนาดนี้เนาะเขาก็บ่เข้าใจคือกัน
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องพอเราเห็นโพสต์นี่เดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์เมื่อวานก่อนเนาะ
ที่มีคนออกมาขอโทษนะคะ
ใช่ ที่มีคนออกมาขอโทษนี่ก็คือคนนี่เฮากะก็คือแบบดีใจด้วยที่ คิดได้
คิดได้แล้วมาขอโทษแล้วแม่แพรก็อโหสิกรรมให้
แมน แมนเพราะว่า สาวเนยเจ้าเชื่อเรื่องบุญบาปไหม
เชื่อทุกวันนี้ก็คือมันเริ่มแบบฟ้ามีตาเห็นไหมล่ะก่อนหน้านี้ที่แม่แพรออกมาโพสต์รัวๆหลายๆเรื่องเกี่ยวกับประเด็น
แมน แมนเกี่ยวกับประเด็นที่คนด่าคนหยังแม่นบ่ล่ะสุดท้ายแล้วเหมือนกรรมมันกลับไปตามสนองคนที่มาว่าเขาโจมตีเขาแฉเขานู่นนี่นั่นทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้แล้วกรรมมันตามทันในชาตินี้
ค่ะ แมน อืม ตามทันแล้วสรุปตัวเองโดนแฉทุกวันนี้คือแบบ
ก็นั่นแหละ
จบเลยเดี๋ยวนี้บ่ให้เอาแล้ว
ก็นั่นแหละค่ะพี่น้อง กรรมน่ะไม่ต้องรอชาติหน้านะคะมารอชาตินี้เราเห็นกับหลายคนแล้ว
จริง
ถ้าบ่เชื่อก็ลองถาเบิ่งผู้ใดอยู่ซื่อไปแช่งเขา
แมน อยู่ดีมาแช่งคน
แม่นทั้งที่เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้พวกคุณแต่คุณมาพูดให้เขาแบบโอ้โห
แรงอันนี้คือแรง
แรงแห้งแต่ว่าขอโพสต์อ่านโพสต์นี้ก่อนสาวเนย
ค่ะ
ที่แพรวพราวเพิ่นออก มาโพสต์ว่าขออโหสิกรรมให้เนาะนี่
ค่ะ
เมื่อวานนี่เอื้อยก็อ่านไปแล้วดอกแต่ว่าเอื้อยอยากทบทวนอีกเทื่อนึงว่า คนนี้ว่าจังใดก็คือเขาทักแชทมาหา สวัสดีค่ะคุณแพรวพราวเลยฉันเป็น FC แต่ว่าเพิ่นก็ได้ปิดไว้ในเด้อ
ปิดไว้ปิดไว้ ค่ะ
เพิ่นก็บ่อยาก
FC ใครเราก็ไม่เราไม่เอ่ยชื่อ
ขอเอ่ยชื่อ แมนที่ผ่านมา ก็คือไม่ชอบคุณฉันน่ะไม่ชอบคุณขอโทษด้วยนะคะตอนนี้รู้ทุกอย่างแล้วแต่ก็อะไรเหมือนเดิมเพราะว่ามีอันนี้ปิดนี่
ค่ะมีปิด
เพราะแต่ต่อไปนี้จะไม่มีเข้าไปเม้นว่าให้คุณแล้วเพราะเมื่อก่อนก็ชอบเพลงหมาแหลกคู่
อ่า
เอาไปร้องคาราโอเกะทุกวันขอโทษนะคะที่เคยเม้นไม่ดีรู้สึกผิดมากๆแล้วแพรวพราวก็ออกมาโพสต์บอกว่าขออโหสิกรรมค่ะ
คือคนนี้ออกมาบอกว่าเป็น FC
แมนเคยเป็น
จุดๆๆแล้วบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังติดตามจุดๆเหมือนเดิมแต่แค่ขอไม่ยุ่งเกี่ยวในตัวของคุณแม่แพรวพราว
ไม่ยุ่งเกี่ยว ก็คือจะไม่ด่าไม่อะไรแล้วแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะสาวเนยคนอื่นก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
เขาขอปรับตัวนะ
ขอปรับตัว
ขอปรับตัวแน่
รู้สึกผิด
รู้สึกผิดนี่ คนนี้บอกว่า เราก็เปลี่ยนข้าง ยอมรับตอนแรกไม่ชอบ ตอนนี้เวลามันจะบอกเราเอง แม่แพรวสู้ๆ แล้วแม่แพรวก็ออกมาขอบคุณนะคะด้วยนะ
ค่ะ
รักแม่แพรวเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับแม่แพรวก็ออกมาคอมเมนต์ว่า รักสงสารแม่แพรว ลูกผู้หญิงเหมือนกัน ร้องไห้นอนไม่หลับ คิดนำแม่แพรว 5 เดือนเต็มๆ ช่วงที่มีปัญหาแม่นบ่ แล้วแม่แพรวก็เลยเข้ามาตอบแฟนคลับว่า ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีหลายๆ คนที่เข้าไป
ทักแชท
ทักแชทหา
ส่งกำลังใจ แต่คุณแม่แพรวอาจจะไม่เห็นทุกคน
จะไม่เห็น เพราะว่าจักผู้ใดทักไปหาแหน่ สาวกุ้งนี่ก็ทักไปให้กำลังใจเอื้อยอยู่ เพราะว่าก็บ่กล้าโทรไปนะสาวเนย เพราะว่าในช่วงเพิ่นมีปัญหา
แม่น
ช่วงย้านเพิ่นเครียด แม่น จักปัญหาอีหยังแหน่ ฮอดบ่มีเวลานอนพู้นแหละ เพราะว่ามันเครียดหลาย แต่ดีแล้วตอนนี้ก็คือเป็นแบบช่วงปิดฤดูกาล มีเวลาอยู่กับลูก
อยู่กับลูก ช่วงนี้ไปอยู่บ้านใหม่
แม่น
ไปอยู่นำลูก ไปพัทยาแน่ ใช่ ล่าสุดกับ
พาลูกไปเที่ยว ใช่ ค่ะ แล้วก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็เห็นเพิ่นสู้เพราะหยัง เพิ่นก็สู้เพื่อลูก แล้วก็ทีมงานทุกๆ คน แล้วก็แฟนคลับที่ยังรักและก็ให้กำลังใจ
ใช่
เดี๋ยวเฮาไปเปิดโพสต์โพสต์นี้ดีกว่าค่ะพี่น้อง ที่คนคนนี้มาแบบแช่ง
เป็นแนวใดแล้ว เอาตรง
ๆ ต้องเป็นคนแบบไหน แม่แพรวบอก
เป็นใคร คุณเป็นใคร
คุณเป็นใครนี่
มีตัวตนแน่นอนแหละ ถ้าเฮาฮู้ว่าผู้ใด เพราะว่าเป็นอวตาร
แม่น นี่ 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 แพรวพราวได้แชร์ออกมาล่าสุดก็คือวันนี้นะคะ แชร์ออกมาแบบนี้ว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึงคิดแบบนี้ได้ กรรมเพิ่นก็เลยใส่จังซี่
กรรม
แล้วเฮาค้นหาเนาะสาวเนย ว่าหั่น
ค้นหาบ่เจอ
ค้นหาบ่เจอค่ะ
บ่ทราบว่าปลิวไป
แม่นบ่ทราบว่าแฟนคลับไปกดสแปมหรือว่าจั่งใด
ค่ะ
แต่ว่าหาบ่เจอ แต่ว่าเขามาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งติล่ะ
ขีดแดงๆ เอา คือ
ขีดแดงๆ
คำที่แช่งเลยนะ
คำที่แช่งเลยนะ
ค่ะ
นี่ ก็เกินไป เออ ขอให้รถตำ ออ่างสระอี แพรวพราว และ ออ่างสระอี แจ๋ว ตอเต่าสระอา ยอยักษ์ ซะ เฮาบ่ขอเว้าเต็มเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาขออ่านแบบนี้ พี่น้องก็สิเข้าใจตั๋ว เพราะว่ามันแรง
เออ เขาพูดเป็นภาษากลาง ขอให้รถชนเธอทั้งสองซะ
แม่น ก็คือขอให้ประมาณเสียชีวิตแช่งประมาณนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่ขอบอก
บ่ขอบอกคำเต็มค่ะ
แล้วแฟนคลับก็เข้ามาตอบคอมเมนต์คนนี้บอกว่า โอ้ คิดได้ยังไง ใจบาปมาก ระวังมันจะเข้าตัวเองและครอบครัว ยังมาตอบแฟนคลับผู้นี้ว่า หุบปาก อีแก่ ป้าบ้าน้ำลาย มึงอยาก ตอเต่าสระอายอยักษ์อีกคนเหรอ ว่าซั่น
เออ เป็นใคร แล้วเขาแค่มาปกป้อง
แล้วคุณแน่แล้วคุณป้าแม่นแล้วคุณป้าก็ตอบอีกทีว่า
คุณเป็นใคร
รับยาเป็นมากนะเนี่ย
อา อืม
ไปรับยาค่ะเป็นมากนะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็มีการตอบกลับอีกครั้งหนึ่ง
ตอบกลับอีกเทื่อนึงว่า เกลียดจริงไม่ได้เกลียดปลอม แต่จะคอระฆังไม้เอกสระอาจริงว่าซะมึงที่ละเอา
คอระฆังพี่น้อง
อย่างเงี้ยถ้าเราสืบให้ทนายสืบค้นข้อมูลแล้วก็ว่าเป็นรู้ว่าเป็นใครเราแจ้ง
โอ
ข้อ้หาพยายามคอระฆังได้นะคะพี่น้อง
อืม แบบการขู่ การนั้นแบบนี้มันผิด
อีหลีถือว่าขู่ด้วยนี่
ผิดอีหลีพี่น้อง มันเป็นการขู่ แล้วมาขู่ในพื้นที่ของเขาพื้นที่สาธารณะ
ถือว่าการขู่เนี่ย ใช่
โอ้เจ้าคือ
เนี่ยเขามีหลักฐานแล้วนะเนี่ย
เจ้าคือกล้าแท้เอา
แม่นมาขู่เขาขนาดนี้เอาสาวเนยเอาค่ะเพิ่นเคยเว้าอยู่เด้ว่าช่วงที่มันมีปัญหาเนาะ
อืม ค่ะ
ใหม่ๆเพิ่นว่าขึ้นเวทีนี่โอ้ยออกคอนเสิร์ตนี่จะมีขวดมีหยังลอยขึ้นมาใส่กูบ่น้อเก้าองเก้าอี้เพิ่นเคยให้สัมภาษณ์อยู่เนาะเพิ่นเคยเว้าอยู่เนาะเพิ่นย้านแรงเดะแล้วก็บ่ว่าสิถูกกับเพิ่นมันต้องถูกกับทีมงานเพิ่นแน่นอนเออ
แม่ น ๆๆ เออเพิ่นว่า เพิ่นเคยสัมภาษณ์ ทีมงานเพิ่นหลาย ๆ คน
เวลาเพิ่นไปแสดงเพราะว่าเพิ่นอยู่ที่โล่งเนาะสาวเนยเนาะเวทีใหญ่ๆอยู่ที่โล่งเลย
ใช่
แล้วคนสามารถจักไผสิโยนหยังแหน่แม่นแม่นย้านแรงเพิ่นว่ายอมรับว่าย้านแรงแล้วก็เคยคิดว่าเจ้าของสิแบบคือจบชีวิตแต่
จักไผสิโยนหยังมาแหน่บ่รู้บ่เห็น จะจบชีวิตตัวเอง
แม่นแม่นถ้าไม่เข้มแข็งพอ แต่ว่าเพิ่นเข้มแข็งเพิ่นลุกขึ้นมาได้
แม่นค่ะ
เพื่อผู้ใดเพื่อครอบครัวลูกอีก
ลูก ทีมงงทีมงานหลาย
เออ ทีมงานที่เพิ่นเลี้ยงเท่าใดร้อยชีวิตเนาะพี่น้องเนาะมึงติล่ะ
ๆ คนที่เพิ่น แม่น
ต้องเป็นคนแบบไหนเอ้า จนแฟนคลับ
โอ้ คอมเมนต์สนั่นหวั่นไหว คอมเมนต์แตกเลยพี่น้อง
แฟนคลับพูดเหมือนกันเลยว่า
ค่ะ
กรรมทางวาจาต้องเข้าตัวมันแน่นอนสาวเนย
แน่นอน อันนี้คือบอกเลย
เคยฟังบอธรรมาน่ะสาวเนย
<chuckles> แม่น
หมวดที่มันว่าให้กรรมวาจามันร้ายแรงนะคะ
กรรมวาจานี่มัน พูดให้คนอื่น แล้วยิ่งเขามีจิตใจที่บริสุทธิ์อยู่ด้วยอะลูกอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืม แม่น กรรมวาจาใครที่แช่งคนอื่น มันจะชอบกลับมาหาตัวเอง เพราะว่าเขาไม่มีกรรมต่อคุณ แต่คุณน่ะ
อืม
พยายามสร้างกรรมต่อเขา
สร้างกรรมต่อเขา ค่ะ
เจ้าก็เห็นอยู่ แฟนคลับก็เห็นอยู่ว่า แพรวพราว
เคสล่าสุดเลยนี่
ทำบุญ
เอานำนี่ เอา คือ
บุญหลายเด้แพรวพราวเราทำบุญหลายเด้เออ
อืมใช่
เห็นอยู่แฟนคลับอีหลีอีหลีสิฮู้เลยว่าเพิ่นเป็นคนมักทำบุญ
เป็นคนทำบุญค่ะตั้งแต่แม่เทพแล้ว
ตั้งแต่แม่เทพเนาะตั้งแต่แม่เทพแล้วพาทำบุญอยู่ตลอดเออ
แม่น
นี่แหละค่ะพี่น้องกรรมระวังกรรมทางวาจามันร้ายแรงมาก ระวังย้อนเข้าหาตัวคุณและครอบครัวนะคะ ไม่ว่ากับใครก็ช่าง อย่าไปแช่งเขาอย่างนี้
มันแรงเกินไป
มันแรงค่ะ คิดได้ยังไงมาแช่งคนอื่น มันบ่แม่นสิอุ้ยเดือดเดือดแห้งเอื่อยโอ้
โอ้มันบ่ได้ <chuckles> คืออันนี้คือตกใจจริงๆ
โอ้
ยอมรับว่าทันได้เห็น พอพี่เอามาให้เบิ่งเนี่ย
แม่ อืม
คืองง ทำไมมันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอในเออ
อืม เออมาแช่งเขาแล้วก็ขู่ด้วย แล้วก็แฟนคลับก็โดนต่อว่านางคนนี้เป็นใคร
เอาแล้ว
ก็คือ
ถ้ามื้อหนึ่งคิดขึ้นมาว่าอยากไปจั่งซี้อีหลีเฮ็ดจั่งใดเพิ่นแฮ่งออกงานสาธารณะ
อืม แม่นเออ แม่นนี่แหละจั่งว่า
ห่าเจ้าเป็นบ้า เออ
ชีวิตศิลปินน่ะ เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะสาวเนย
แม่น
การเดินทางเอาบ่ฮู้ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุยามใด เออแล้วก็พักผ่อนบ่เพียงพอบ่ฮู้ว่าเราสินอนหลับไปเลยบ่วูบแม่น
สิวูบสิหยังยามใด
สังเกตเบิ่งบ่ ศิลปินส่วนมากมักสิเกิดเหตุการณ์แนวนี้หลายคนแฮงเฮาบ่ได้ว่าเฮาแช่งเด้
ค่ะ ใช่
แต่ว่า
แม่นค่ะ
เขาน่ะ ชีวิตเขาน่ะไม่ได้ง่ายนะ กว่าจะมาเป็นศิลปิน เวลารับงานมันก็ต้องอดหลับอดนอนแม่นบ่ เดินทางไปนั่นไปนี่
อดหลับอดนอน นอนยามเว็นอาจจะบ่ได้นอน 100% ด้วยซ้ำ เพราะว่าต้องเดินทาง
แม่น นี่พี่น้อง มันบ่ได้มาง่ายๆเด้ การเป็นศิลปิน อยู่ซื่อๆ เอา พอเป็นนักร้องหมอลำออกมาเต้นมาอิหยังม่วนให้คนม่วนเนาะ
ค่ะ
อยู่ซื่อ เอ้า กูก็เฮ็ดหยังให้เขาเนาะ กูคือจั่งสร้างความสนุก ก็ยังแม่นมีคนมาแช่งมาเกลียดเฮาแบบนี้ เบิ่งติล่ะ
ผิดประเด็นไปแฮง บางคนก็คือแบบ ซังก็ซังอยู่ส่วนซัง แต่มาบอกมันมาเหมือนการเป็นการขู่แล้ว
แม่น
ต่อไปนี้การใช้ชีวิตของคุณแม่แพรวจะอยู่ยังไงล่ะ ถ้ามีคนมาขู่แบบเนี้ย
คันแม่นเฮาก็ลำบากใจคือกัน
ลำบาก
เฮาอยู่แบบระแวง
ไปเฮ็ดงานเฮาก็ต้องอัปเดตตลอด เฮาอยู่ไสอยู่ไส
แม่น แม่น เพิ่นยังเป็นคนสาธารณะพี่น้อง บัดนี้ แม่น ยังอัปเดตว่าเจ้าของอยู่จุดนี้ ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น โอ้โห แล้วเป็นคนสาธารณะ คนเห็นว่าคุณอยู่ตรงไหนจุดไหน เหมือน GPS เลยแหละเนาะ เออ
แม่น
นี่แหละพี่น้อง อุ้ย ฝากเตือนเบิ่งซอยกันแหน่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดแบบเห็นคนแบบมาจั่งซี้อีกเนาะ ฝากเตือน ฝากรายงาน ฝากหยังซอย
สืบหาตัวจริงตัวปลอม
ซอยกัน
ไปเบิ่งซอยกัน
ระวังซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก อ่ะ เฮาก็เป็นกำลังใจให้แพรวพราวแสงทอง ขอให้ผ่านพ้นจากภัยอันตรายไปด้วยดีเนาะ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่าอนาคตอย่าให้มีเหตุการณ์ที่
อย่าให้มีมารแบบนี้เข้ามาอีก มันถือว่าเป็นมารที่แรงมากๆ การมาแช่งนะคะ
แม่น แม่นค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ